ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเรืออวกาศโล่นะครับบอกเลยว่าความสามารถนะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับล็อกค่าผ่านทาง ที่ตกนะครับแล้วก็เพิ่มคูณสองคูณสี่คูณแปดเท่าคืออันนี้จะสุ่มนะพวกไอ้คูณสองคูณสี่คูณแปดเท่าเนี่ยโอเคด่านที่ผมจะมาเล่นนะเป็นด่าน arena เลยนะเป็นด่านที่บอกเลยว่า เขาเรียกอะไรเจอคนเก่งๆเยอะและถามว่าทำไมผมถึงเอามาเล่นกับ minion ที่ถูกปลุกนะครับผมจะบอกว่า minion ที่ถูกปลุกก็สามารถเล่นกับไอตัวนี้ได้นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จี้นี่เอ้าเจอกับจี้ใหม่ด้วยจี้อะไรเนี่ยเมื่อก่อสร้างหลุมดำแล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังหัวมุมผมว่าไม่เหมาะกับกรนะผมว่า ไม่รู้ดิแล้วแต่คนคนมองอะเนาะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ที่ผมเล่นกับ minion ปลุกเนี่ยเพราะว่า
ต่อเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ทำไมผมไม่เล่น อีโว minion อีโว minion นะครับมีความสามารถล็อกเมืองคูณสองคูณสี่คูณแปดอยู่นะผมเลยไม่เล่นนะโอเคเดี๋ยวเราเบิ้ล
Double แปด
โอ้โหเปิดมามือเบิ้ลแปดไอ้เฮียดีนะ warp
ตาฉันแล้ว
โอเค สิบสองไปก่อนอุ้ยทอยผิดไอ้เฮียสิบเอ็ด
สิบ
warp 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 อ่าถือว่า warp ยังดีอยู่ โอเค ชาร์จโล่ไหม ไม่โล่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ไม่ดีเหมือนตอนใช้ปัญญาเลยวะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
คูณสองคูณสี่คูณแปดก็ไม่ออกนะ ความความสามารถชาร์จโล่กับล้อมเมืองเนี่ย
Double สิบสอง
คือถ้าเทียบกับ ตัวเนี้ยผมเอามาเล่นเพราะไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากให้เห็นว่าถ้าคนที่มีแปนแมงดา ก็คือไอ้แปนเนี่ยโจรสลัดเนี่ยแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
แบบ มี minion อ่ะคือ minion อ่ะปกติถ้าใช้แปนเนี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะถ้าแบบ minion ที่ถูกปลุกเพราะว่ามันไม่มีความสามารถเมืองล็อกเมืองคูณสองคูณสี่คูณแปดแต่ถ้าพอได้จี้เนี้ยมามันก็จะสามารถเอามาทดแทนกันได้นะผมบอกให้
แลนด์มาร์ค
แล้วกูโดนมาเนี่ยเมื่อกี้ โหแล้วก่อนก่อนก่อนนี่มันตัวแก้ทางเรานะ เอ้า กูใส่หมวกป้องกันไหมเนี่ยปัญญาอ่อนแหละโอ้เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ใช้การป้องกันนะ
โอ้ กูโดนชาร์จโล่ไม่ได้ แม่งจะมารีวิวจี้
ไม่นะ
โดนไปดิ ไอเวน ก็นอมัน easy ว่าซ่าน
แปด
easy ไม่ได้แปลว่า ez นี่ไม่ได้ easy อย่างเดียวนะบางทีอาจจะเป็นแบบ
ตาฉันแล้ว
อีสวยทุย เฮียแล้ว สิบสองไปกันลูกพ่อ
Double สิบสอง
โอเค ถือยังถอยแม่ง
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยแปนไม่ออกเลยสิบสองอีกหนึ่งที
Double สิบสอง
วัยรุ่นโกโกวา
ตาฉันแล้ว
โอ้โหแปนกู เป็นง่อยครับไอ้เหี้ย อ่ะถ้ามึงไม่ออกกูงอน กูรู้แค่นั้นน่ะกูโกรธนั่นไงกูโกรธ ไอ้เหี้ยแปนกู
Double สิบ
โอ้ กูตายกูตายไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งวาร์ปสิบสองช่อง นั่นไงกูตายแล้วกูตายกูตายเหี้ยโอ้ยดีบอลทองแม่งออกกูรอด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้แม่งก็ไปตรงนี้แล้วแม่งก็หวากูนี่หว่าโอ้เกมแม่ง ทำร้ายจิตใจกูอีกละ โอ้ กูละเธอเนี่ยหมวกป้องกันถ้ามึงไม่กันอีกนะ คือเกมอวยมันแบบแปดร้อยเปอร์เซ็นต์อะ โอ้แล้วกูติดไอความสามารถนี้กูก็ชาร์โล่ไม่ได้อะเด้ มันเป็นความสามารถความกลัวนะครับ
สิบสอง
และผมกลัวไหมไม่กลัวนะ นี่อะไรแปนแม่งออกดีกว่ากูอีกอะแปนมึงกี่เปอร์เซ็นต์ไวะไอ้เหี้ยสี่สิบเพิ่มทีละสิบดูของกูสี่สิบเพิ่มทีละสิบห้ามึงบ้าเปล่าไม่ออกเลยเนี่ย เอาอะไรไปชนะเขาอะก็แพ้ไปดิเหี้ย เวน แม่ขออภัยในคำหยาบนะครับ
สิบเอ็ด
เขากำลังงุหงิ ดูดิทุกคนเกมแม่งอวยมันแค่ไหนอะ เนี่ยไอ้เหี้ยความสามารถมันออกอีกละ มึงจะออกดีกว่ากูก็เกินปุย เบิ้ลสิบสองมากันลูกพ่อ มาแล้วลูกจ่าชุชุโกวา
สิบ
โอเค มาตรงนี้
ฟังก์ชันพิเศษที่จะย้าย
เอ้ยเงินไม่พอโอ้ อ่ะปีหมามาก
สอง
โอเค โอเค ตายซะอีกที่
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดไปลูกพ่อ
สิบเอ็ด
ว้าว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  โอเค
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
มาตรงนี้เห็นป่ะล็อกคูณอ่ะเห็นป่ะตรงเมืองแรกอ่ะ ล็อกคูณออกนะ
สร้างแลนด์
ก็ช้อนแม่งมาดิครับมึงก็มาดิครับ เออเป็นไงล่ะเจอความสามารถล็อกเมืองบวกกับแปนแมงดาของกูอ้าวชิบหายละเฮียเฮียเฮียใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นไม่เออกูเงินกูเงินไปก่อนกูเงินไปก่อน กูเงินไปก่อนเออใจใจหน่อยอีหนูแพ้เรามันแพ้เราแล้ว เอ้า
สอง
ก็แบบอิทธิพลบารมีแบบคุมควบคุมศัตรูอ่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่เห็นว่าแบบมันทอยผ้าเนี่ยคือมันติดไอ้ลูกหัวไฟไอ้ลูกหัวลูกเต๋านะ
สาม
เฮียละ กูจะโดนมันเล่นละ ไม่มันเล่นเราไม่ได้มันโจมตีเราไม่ได้ เอางงดิไอ้เฮียงงเลยกูจะไปเล่นไหนเนี่ยเอ้า ซวยแล้วไงอ่ามันฉลาดมันฉลาด ถามว่าเรากลัวไหมครับเราไม่กลัวครับเราเป็นมีเนียนนะเออ มีเนียนนะครับวัยรุ่น
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็มาดิครับก็มาดิครับเมื่อสิบสองไปหนึ่งทีลูกพ่อวับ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 
สิบสอง
โอเค
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เรามาตรง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
นี้ แล้วก็หลุมดำไว้ตรงนี้
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เบิ้ลสิบสองอีกหนึ่งที
เก้า
วับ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  โอเค ตายซะไอ้เวน ไม่ออก
ดวงสร้างแลนด์มาร์ค
เชี่ยละ เชี่ยโอ้ดีนะมันไม่มีต่อย แบบหมายถึงจี้ต่อยอะเนาะ
เจ็ด
เขาเจ็ดทำไมวะอ๋อมันจะไอ้นี่กู เคลื่อนย้ายกู แต่ไม่อะไรเมืองแค่แบบเมืองกากๆอะครับเออไอตัวเนี้ยแม่งข้อเสียคือเมืองแบบเบาอะก็บอกเลยว่าทำอะไรมีเนียนผมไม่ได้
ตาฉันแล้ว
เมืองสองไม่รู้ว่า
ห้า
จะออกเฮียอะไรเนี่ย ก็ตายไปดิครับอีโวกรก็มาดิครับผม
ที่ที่จะย้าย
นี่ล็อกเมืองมาอีกหนึ่งทีเป็นไง โอ้โหทำไมเกมมันแหลกๆวะ
เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์ค
ดูกูคิดไปเอง อ๋อ ก็มาดิครับมึงถอยกลับหลังไปก็ไม่ได้มึงต้องถอยไปด้านหน้า
Double สอง
เออ คือมึงต้องถอยผ่านรอบเอาเงินอะ กูบอกเลยตัวพวกนี้ผมว่าต้องมี option ในนี่นะ เนี่ยออฟเนี่ยเมื่อถึงพื้นที่ของฉันรับสี่สิบห้า
ตาฉันแล้ว
ทุยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เออ ก็สี่สิบสองไม่ดีลูกพ่อ
Double สิบสอง
จัดไปครับมีเนียว ก็ชาร์จโล่ไปหนึ่งที
ตาฉันแล้ว
เอาไม่ออกนะครับ สิบสองไม่อีกหนึ่งทีลูกพ่อ
Double สิบสอง
ก็มานี่ดิมานี่ดิโชว์ไปดิโชว์ชาร์จโล่ไปดิโชว์ชาร์จโล่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้
ที่ที่จะย้าย
เนี่ยก็ชาร์จโล่ดีโล่ดีไม่ออกอีที่อะคุย skill กาก
เลือกพื้นที่ตาฉันแล้ว
โอเคเราทอยสิบเอ็ดไปเลย
สิบเอ็ด
เราจะเน้นเมืองแพงๆนะผมบอกเลย ก็ตกคูณสองคูณสี่คูณแปดไปดิครับผมแป๊บนึงนะ กูว่านะความสามารถชาร์จโล่เนี่ยมันได้เขียนมาว่าเมื่อตกพื้นที่ของฉัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่
ยอด
อืมผมอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกเลยว่าแบบ
ยอดนักลงทุน
มีอันที่ปลูกกับจี้นี้ก็คือแบบไอ้ธรรมดาครับผมวัยรุ่น โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกตัวหนึ่งให้ดูนะเป็นตัวที่ผมคิดว่าเหมาะนะ ก็คือหยุนลั่ง ถามว่าทำไมผมถึงเล่นหยุนลังงั้นเหรอแน่นอนครับว่าก็หยุนลังมันเก่งอ่ะเออให้ทำไงได้ครับผมน้องๆอืมผมอ่ะ ก็เดี๋ยวผมบอกเลยว่าเดี๋ยวหลังจากคลิปรีวิวนี้ก็ น่าจะแบบ มีรีวิวจี้จี้หนึ่งเป็นจี้รับนะฮะก็ เจอกับเอโรนี่เหรอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอโรนี่เขาต้องใช้ เฮ้ย เอโรนี่กับจี้นี้เหรอก็ไม่แย่นะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไม่แย่นะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ก็ไม่แย่นะแต่ผมก็ไม่ใช้อยู่ดีอะ เพราะเซตที่ผมใช้ผมว่าผมมันดีอยู่แล้วคือเอโรนี่ถ้าเอาจี้นี้มาเอาจริงๆทำไมผมมองว่า
Double แปด
จี้นี้ดีกว่าไอ้จี้นั้นวะ
พักผ่อน
ผมผมว่าคูณสองคูณสี่คูณแปดในอนาคตมันได้ใช้นะแต่ว่าความสามารถของอันเนี้ยคือหลุมดำก็ดี แต่ถามว่า มันแล้วแต่คนดีกว่าถ้าคนมองในถึงเรื่องการเล่นแบบสมัยนี้นะ หลุมดำอ่ะมันไม่ค่อยนิยมใช้กันนะคือหลุมดำมีแค่
สร้างแลนด์มาร์ค
มีเนียนกับอาชาที่ใช้หลุมดำแล้วก็ของอีตัวเนี้ยอีเอโรนี คือผมมองว่าผมไม่ใช้นะ ถ้าเป็นถ้าผมสมมติผมได้จี้นี้มามาใช้กับเอโรนี่เหรอ นี่เหมือนกูมารีวิวสองจี้อ่ะไอ้เหี้ย เบิ้ลสี่ไปก่อน เอา
สอง
โอเค นี่ เป็นไง ล็อกคูณปุ๊บ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เบิ้ลสิบไปก่อน โอ้สิบนะ ชาร์โล่หน่อยดิ คือความสามารถชาร์โล่นี่แทบจะไม่ออกเลยนะ โอเค แล้วก็ต้องการเขาทอย ตรง นี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค เฮ้ยเนี่ยชาร์โล่ไม่ค่อยออกเลยนะ มันมีเปล่าวะเนี่ย เอาตายดีอย่างเงี้ย เขาทำอะไรของเขานี่ ผมไม่เข้าจุย
เย้
อืม คือผมว่าแบบเซตเนี้ยมันก็โอเคนะสำหรับของเอโรอ่ะ แต่ผมว่ามันต้องใช้หมัดไหวเอโรอ่ะ ถ้าเอโรไม่มีหมัดแล้วมันทำให้ลูกเล่นมันน้อยลงเนาะ สำหรับตัวผมนะ คือผมเป็นคนที่เล่นทั้งกึ่งวิกแล้วก็กึ่งล้มเว้ยสำหรับเอโรอ่ะ เพราะว่าผมมองว่าถ้าเล่นวิกอย่างเดียวมันไม่ได้เว้ยทุกคน คือบางทีมันก็ต้องเล่นล้มบ้าง เข้าใจใช่ปะ นั่นแหละ เขาน่าจะสู้เราไม่ได้แล้ว ถ้าเขาไม่มีความสามารถชาร์โล่ผมว่าเมื่อกี้นะเขาจะตกตรงนี้ผมรู้แล้วทำไม เขาจะช้า เขาจะระบายสีกูอีเหี้ย แต่ว่าความสามารถเขาแม่งไม่ออกไง
แลนด์มาร์ค
จริงเขาชนะเราได้เนี่ย ถ้าเขายังวิ่งไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เรามีเมืองผุด เมืองผุดบอกเลยสู้เอโรนี้ก็ไม่มีประโยชน์ครับ มีมีก็เหมือนไม่มีนะครับ ความสามารถนี้ โอ้ยกูแพ้นะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ my god
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปก่อน ออกเบิ้ลสี่
สี่
เยี่ยม
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เบิ้ลหก ออกแปดก็แพ้ไปดิ อืม มึงชนะไปเถอะไอ้เหี้ย
เสี่ยงดวง
ถ้าจี้กูจะไม่ออกขนาดเนี้ย
เลือกจุดหมายปลายทาง
ถ้าผมไปตกวงเวทมันผมก็แพ้ดิครับไอ้เหี้ย ผมไม่ไปหรอก
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดที่มอบรางวัล
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟมันแหลกๆวะ ตั้งแต่ตอนสุ่มละ กูแพ้ละอะ กูแพ้มีเนียนละ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ละ แม่งเบิ้ลสองก็จบแล้วเนี่ยอะ จบเลย เล่นวิกได้ก็จบไปดิอะ โอ้โห
สอง
ไอ้เหี้ยเก่งแต่วิกไอ้เวน จริงๆเล่นล้มดิ จบ แต่ก็งอแงกู จริงมันก็เล่นในทั้งวิกทั้งล้มอะแล้วแต่สไตล์คนอะเนาะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เฮ้ยลูกเต๋าเฮงซวยไอ้เวน ทอยหกก็ออกแปดเจริญเลย โอ้ my god เมื่อกี้ผมพลาดว่ะ โอ้ยน่าจะเตะมันเมื่อกี้ถ้าผมเตะมันน่าจะตายเลยนะ เจออะไรเนี่ย เมื่อกี้กูเจอตำนาน คราวนี้กูเจออีโว โอเคครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันไหนไอโลสายสายฟรีอะเล่นเซตนี้ได้นะผมว่า
ได้เล่นเป็นคนแรก
ผมชอบนะเซตเนี่ย
เลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไม่แย่เลยอะ เบิ้ลสองไปก่อน เออเนี่ยคือจี้เนี่ยกับจี้เนี่ย combo กันผมบอกเลย เออมาดิอ่าชาโล่แล้ว
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เล่นมาหลายตาแม่งไม่ออกให้กูสักตา
สอง
ดีนะตานี้แม่งออก ถ้าไม่ออกนี่กูหงุดหงิดเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยสามไปดิ ถึงผมจะฝืนกันรายแรกจริงๆผมก็รู้สึกว่าผมจะแพ้มันอยู่ดีอะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตัวมันเป็นตัวที่เก่งรายแรกมากเลย โอเค ชาโล่ออกนะเอ้ยไม่ใช่คาโล่ล็อกข้าแพนด้า
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย
สิบสอง
โอ้ยที่จริงเขาต้องเบิ้ลสี่นะถ้าเขาจะเล่นชนะผมอะที่จริง เพราะว่าสมมติว่าเบิ้ลสี่ใช่ปะ เบิ้ลสี่มาตรงนี้ไอ้ตรงพื้นที่ว่างที่ยังไม่มีแสงเนี่ยไม่มีแสงที่อะไรไม่มีเงาเออพอตรงนี้วิ่งออกปุ๊บกลับเมืองมาตรงนี้แล้วก็ทอยเบิ้ลสองแล้วก็วิ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค สิบสอง
ให้ลุ้นดาวตกตกเมืองแลนด์มาร์คผม แต่เขาพลาดแล้ว ผมบอกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
คือเขาควรจะต้องทำอย่างนั้นนะสำหรับผมนะแต่ก็มันแล้วแต่สไตล์คนเล่นอ่ะผมก็ไม่สามารถไปบังคับใครให้เล่นแบบอย่างที่ผมเลือกได้เนาะอืม
แลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรเรามีโล่เรากันได้ เขาต้องเบิ้ลสอง เป็นผมผมจะทำอย่างนั้น ยังไง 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 อ้าวกูแหลกปะเนี่ย
เก้า
เอ้าทอยเก้างั้นก็แตกดิครับเพื่อน
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสิบสองไปก่อนโอ้ยกูทอยผิดเฮ้ยคือเกมมันกระตุกอ่ะ โอ้เจริญพรไหนเวน โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
โชคดีที่กลับเมืองเรายังออก มาตรงนี้ ลุ้นแล้วกัน ลุ้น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  กระโดดไป
สร้างแลนด์มาร์ค
อ้ายไม่ไป
ห้องพัก
เฮีย เขาทำอะไรเปิ้ลสี่เหรอ
สี่
เขาวิ่งเขาตก โหลุ้นแค่ดาวตกอย่าตกตรงหมอกเราอะถ้ามันตกตรงหมอกคือมันชนะเราเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งเรียกกู เรียกกูออกมาทีกูขอให้หมวกเขารู้กูขอให้หมวกเขารู้ขอให้หมวกเขารู้
สอง
เรียกกูออกมา อ้าวกูแพ้เหรอไอ้เหี้ยเกมแหลกขนาดนี้เมื่อกี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเขาก็เล่นเก่งอยู่นะเนี่ยคนนี้ เราเผลอไปหมิ่นประมาทเขาขอโทษละกัน ไอ้เชี่ย
Double
อย่านะแพ้ละ
สอง
แพ้หรือเปล่าวะ เกือบแพ้เหรอเขาต้องมาตรงนี้เอาเมืองคู่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็น่าจะชนะแล้วล่ะเขาอะ เฮ้ย ทำไมเขาไปตรงนั้นวะเขาอยากเล่นลาย
เย
เข้าใจละ
้
อืม
พื้นที่ถูกสร้างแลนด์มาร์ค
พอเข้าใจได้
ตาฉันแล้ว
ไม่เรียกกูออกมาละเฮ้ย โอ้กูทอยเจ็ดออกห้าเอ้ยไม่ได้ทอย
ป้องกันนะใช้การป้องกัน
ไอสัตว์แม่งทอยให้กูเหี้ย
ไม่นะ
เวน โอ้ กูแพ้ victory อีกแล้ว ไอ้เวน โอ้โห
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ก็ลองไปปรับใช้กันได้นะสำหรับจี้นะ มันแล้วแต่คนชอบนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นยุนลังกับมิเนียนเท่านั้นนะ ทุกตัวสามารถใช้ได้ที่ไม่มีความสามารถชาร์จโล่แล้วก็ เอ่อความสามารถอะไรวะ นั่นแหละ เออ ความสามารถชาร์จโล่กับความสามารถ ตกเมืองแล้วล็อกคูณสองคูณสี่คูณแปดนะครับ คือส่วนมากจากที่ผมดูเนี่ย ล็อกคูณสองคูณสี่คูณแปดจะออกดีมากกว่าชาร์จโล่เนาะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย see you again.